สวัสดีครับ weapons clip ครับ อันนี้จะมาแนะนำ ครับชุดลูกเลื่อนครับ ครับคือลูกเลื่อนของ จุดสองสองไทยประดิษฐ์ครับ มีคน ถามเข้ามาเยอะครับว่าจะ อยากดูเห็นด้านในว่าหลักการของ จุดสองสองของไทยประดิษฐ์นะครับ ว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำขายนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูเฉยๆ หลักการของ ลูกกด ลูกเลื่อนครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนนะครับ ต้องถอดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ ถือกล้องข้างหนึ่งนะครับ ถ่าย ทำข้างหนึ่งนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับ นี่ครับ หน้าตาของ ชุดลูกเลื่อนอยู่ด้านในนะครับ นะครับ ก็จะมีเข็มแทงชนวนแล้วก็ ตัวเกี่ยวครับ ตัวเกี่ยวปลอกนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นลำกล้อง ก็แค่นั้นนะครับ ลำกล้อง เดี๋ยวผมจะถอดชุดลูกเลื่อนให้ดูนะครับ นี่ ครับเหนียวแล้วก็ลากออกมา อันนี้มันเป็นตัวล็อกนะครับ ใช้มือเดียวครับทำ นี่ครับ ชุดลูกเลื่อนของ ไทยประดิษฐ์นะครับ ไว้ หลักการง่ายๆก็มีแค่นี้นะครับ นะครับ ก็มีตัวเข็ม แทงชนวนครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับเข็มแทงชนวนครับ ดูด้านล่างครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัว เข็มแทงชนวนนะครับ อันนี้จะใช้ ไว้ในล็อกของ การลั่นไกนะครับ เมื่อ ลูกเลื่อนนะครับ ดึงลูกเลื่อนออกมานะครับ อันนี้จะเดี๋ยวจะให้ดู ด้าน นะครับ นี่ครับ นี่ครับไอตัวไกครับ ตัวไกครับเหนียวไกก็ ไอตัวนี้ก็จะลด ลงครับ ขออภัยครับ ถือข้างเดียวครับ นะครับ เนี่ยครับ เหนี่ยวตัวนี้ครับ ไกก็จะลด ตัวล็อก เราจะปลดเครื่องลัดไกครับเข้าไปข้างหน้าครับ อันนี้เป็นตัว ชุดลูกเลื่อนนะครับ เมื่อเราดึง ดึง ดึงขึ้นมาครับใส่ลูกกระสุนแล้วก็ดันตัวนี้ตัวห้ามไกก็จะล็อกล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ เข็มแทงชนวนเมื่อจะดึงมาอยู่ข้างหลังอันนี้ก็จะล็อก ครับ ล็อกแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ เมื่อปล่อยเหนี่ยวไกครับชุดลูกเลื่อนก็จะแทกเข็มแทงชนวน ตัวนี้ เข็มแทงชนวนตีออกไปด้านหน้าครับก็ไปตีกับ ลูกกระสุนครับ อันนี้ครับคลิป ชุดลูกเลื่อนครับ นี่ครับ หมุนได้ครับ เดี๋ยวใส่กับขับเข้าไปใหม่ครับ เนี่ยจะไปติดกับ เมื่อเราไม่ไม่นี่ก็จะติดกับ ไกนะครับเราต้องลด เหนี่ยวไก ตัวนี้มีเข้าไปครับ นี่ครับ ล็อกละ จะเข้าไปในร่องเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราไม่มีลูกกระสุนอยู่นะครับให้เหนี่ยวไก เหนี่ยวไกแล้วก็ดันเข้าไป ครับ อันนี้ เก็บครับ ก็ ให้ดูไว้เป็น วิทยาทานเฉยๆนะครับไม่ได้ทำขายนะครับ ครับผมก็ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับชุดลูกเลื่อนของ ลูกกรดไทยประดิษฐ์ครับไปเพียงเท่านี้ครับ ครับ